สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู วิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็ เด็กต่างจังหวัด บางคนค่ะ เด็กสองคนนี้เขาก็จะ
ต้มมาได้ไป การในครอบครัว
ชอบไปยิงนกตกปลา หาอยู่หากิน กันตามประสาค่ะ อยู่กับธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ติดเกม ไม่ได้ติดโทรศัพท์ค่ะ ก็อาจจะมีเล่นบ้าง แต่ก็จะหนักไปทางแบบ มีกิจกรรมทำค่ะ ไม่ได้อยู่แบบ หน้าจอทั้งวัน อะไรอย่างเงี้ย ตกปลาไปด้วยแล้วก็คุยกันไปด้วยค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 5 โมงเย็นค่ะ 5 โมงเย็นเกือบ ใกล้จะ6 โมงค่ะ หลังเลิกเรียนค่ะ ก็จะชวนกันมาตกปลาค่ะ ก็ไม่รู้ว่า จะได้ไหม ก็ต้องรอดูกันค่ะ
เอานึกว่าป๋าโดด เอา เขาจะตกน้ำเอารู้เขาจะตกน้ำ บ้านไอ้เขาเอื้อละสู
สงสัยจะไม่ได้ค่ะ มุมนี้อาจจะ
เอาไอ้แชมป์
ตกไม่ได้ค่ะ
แกซะเลยบาทนี้ได้แล้ว
ตกไม่ได้ก็เปลี่ยนค่ะ ดูซิว่า มาตรงนี้ จะตกปลาได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอดู พร้อมๆกันค่ะ น่าจะได้แล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว
อย่าเว้า
เป็นปลานิลค่ะ
เมาไม่เล่านะ
ปลานิลพันธุ์นี้
แบนไปไหน
ตัวไม่ใหญ่ค่ะ ตัวโตก็น่าจะประมาณนี้แหละค่ะ ดูในถังแล้วแบบว่า ก็เห็นตัวประมาณนี้แหละ ได้หลายตัวแล้วนะคะ กับข้าวมื้อเย็น น่าจะเป็นปลาค่ะ นี่ก็ คงจะไปวางที่ดักกุ้งมาค่ะ ไปกับหลานสาว นี่ก็อยู่ท้องไร่ท้องนาค่ะ ก็จะมีพื้นที่ว่างเยอะ เด็กก็ได้วิ่งเล่นกันตามสบายค่ะ เป็นเพื่อนบ้านกัน ไปนาไปไร่ไปสวนมาก็ แวะทักทายพูดคุยกันนะ อาจจะมี แบ่งปันกันค่ะ แบ่งปัน อาจจะเป็นของกินค่ะ เป็นผลไม้ เป็นผักอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็มาดูอีกมุมนึง อันนี้น่าจะ6 โมงเย็นแล้วค่ะ เริ่มจะมืด เริ่มจะโพเพลแล้ว อากาศดีมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับคนที่เคยอยู่ต่างจังหวัด อยู่ในเมือง ในสังคมที่วุ่นวาย คิดถึงบ้านกันไหมคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ